ทีมดีคนดีมีอุดมการณ์ผลงานคุณภาพเข้าใจเข้าถึงมองไปข้างหน้าเพื่อพัฒนาท้องถิ่นโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิดนายประเสริฐนวลละอองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบตคลองอูตะเภา
เลือกเบอร์หนึ่งทีมรักบ้านเกิด ประเสริฐนวลละอองเป็นนายกรับใช้พี่น้อง
นายประเสริฐนวลละอองผู้สมัครนายกอบตคลองอูตะเภาหมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่งอดีตนายกอบตคลองอูตะเภาพร้อมทีมผู้บริหารบุคลากรคุณภาพและมีวิสัยทัศน์ นายสมสิทธิ์พรหมรักหรือครูผุยร้อยตรีเจษฎาเบนเดมอาหลีหรือบังหมานเป็นรองนายกร้อยตำรวจเอกพงศักดิ์หมัดอดัมหรือจ่าอีเป็นเลขานายก พร้อมด้วยผู้สมัครสมาชิกอบตผู้มีจิตอาสารับใช้เข้าไปทำหน้าที่ในสภาอบตเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องแต่ละหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งเลือกชาญชัยโสภิกุลหรือโถเบอร์หนึ่งและเลือกสุวรรณกุมบุรีหรือสำเบอร์สองหมู่ที่สองเลือกสมหมายรัตนพันธ์เบอร์หนึ่งหมู่ที่สามเลือกชำนาญพรหมจันทร์เบอร์หนึ่งหมู่ที่สี่เลือกรอหมานโต๊ะสอหรือบ่าวติ๊กเบอร์หนึ่งและเลือกสุเทพมาดโยดหรือดาเรตเบอร์สองมุ่งมั่นพัฒนาสังคมก้าวหน้าการศึกษาก้าวไกลสิ่งแวดล้อมสดใสใส่ใจคุณภาพชีวิตกับนโยบายเพื่อการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคพัฒนาระบบน้ำประปาในหมู่บ้านยกระดับคุณภาพน้ำไปสู่ประปาดื่มได้ด้านปัญหาความเดือดร้อนในชุมชนปัญหาขยะปรับปรุงพัฒนาระบบไฟฟ้าสาธารณะให้ครอบคลุมและทั่วถึงทุกหมู่บ้านส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอาชีพต่างๆจัดอบตเคลื่อนที่พบประชาชนสนับสนุนการพัฒนาจัดการศึกษา
ทุกนโยบายไม่ได้ขายฝัน
อย่าลืม แปดถึงสิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เข้าคูหาเลือกตั้งทำหน้าที่ช่วยกันเลือกคนดีเข้าทำหน้าที่บริหารนำพาเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายประเสริฐนวลละอองเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบตคลองอูตะเภาทำหน้าที่ต่อเลือกผู้สมัครสมาชิกอบตเลือกทีมรักบ้านเกิดทั้งสี่หมู่บ้าน
ทีมรักบ้านเกิดยกทีมเลือกเบอร์หนึ่งให้ประเสริฐทำต่อส่วนสอบตเลือก ทีมรักบ้านเกิดยกทีม